พอดีรอเล่นวะ ตอนนี้เขาเขาเขาขันตึงข้างไว้จักหน่อยหนึ่ง สวัสดีครับ ฟงหวินครับน่าเห็นไหมครับ สวยสวยสวยบอกแล้วสวย เออโอเคเลย
เพราะว่าเสียงพูด คุณต้องถ่ายเพราะว่าคุณลำโพงมันอยู่กันนี่
ก็ ครับ ก็มื้อนี้ครับมาส่งนะครับเป็นกระเช้าหลัง เอ่อความกว้างขนาดเมตรหกสิบนะครับ ก็โอ้ใส่ขยันมากครับเนี่ยครับ แต่ผม ถ่ายให้เบิ่งด้วยครับ สวยครับสวย สี่ เก้า สี่ นะครับยันมา เอ่อหอยท้ายมา สวยงามครับ รูปลักษณ์นี่พอดีเลยครับ เอ่อความ ความกว้างของกระเช้านี่เมตรหกสิบนะครับ แล้วผมจะวัดให้เบิ่งเด้อ นะครับ นี่ครับ หนึ่งเมตรหกสิบเซนนี่นะครับ เอ่อความยืดด้านหลัง นะครับ ยืดด้านหลังนี่ร้อยสามสิบครับ อ่า เราตรงตะแกรงด้านข้างนะครับ เอ่อมองมองตะข่ายนี่หกห้าสิบแล้วก็ขึ้นคอกมาอีกหกสิบเซนนะครับ ก็ รับประกันน้ำหนักนะครับรุ่นนี้แปดร้อยโลครับ เพราะว่าช่วงข้างทั้งหน้านี่ใส่เหล็กล่างซี่มาเต็มครับเต็มสมบูรณ์แบบนะครับ ก็ใส่หูสลักให้ นะครับจะมีหูน้อยกับหูใหญ่ หูใหญ่นี่ใส่ฟอร์ดครับฟอร์ดหรือ เอ็ม ยู นะครับ หูน้อยข้างในนี่ใส่ตระกูล L นะครับ ตระกูล L ต่ำกว่าห้าสิบแรงลงมานะครับใส่ได้เบิด มีขาตั้งข้างล่างให้เรียบร้อยถอยเข้าเสียบระดับพอดีครับ ก็ เสมอหล่อเออหล่อล้นนิดนึงนะครับหล่อล้นนิดนึง เออเออเออนะครับโอ้ประท่านเออหล่อล้นนิดนึงแม่นครับสวยงามครับรถไปได้ กระบะไปได้ครับไม่มีปัญหา ไม่ต้องไปกลัวติดนะครับ ก็ถือว่า กำลังสวยกำลังสวยน้อยใหญ่เนาะ ครับเออเนี่ยครับเอ่อท่านผู้ชมนะครับ <laughs> ท่านเจ้าของ <laughs> ผู้เอามาส่งเพื่อนนะครับอันนี้เป็นเอ่ออยู่ในอำเภอหนองสองห้องนะครับจังหวัดขอนแก่นเนาะ เอ๊ะตำบลยังฮะ เออเออตำบลโนนภาคนะครับเพราะว่านี่ก็เป็นรอยต่อผมคิดว่ามันนี่น่าติดติดติดก็เอ่อเขตของจังหวัดโคราชเนาะเป็นอำเภอสุดท้ายเนาะเป็นบ่ อำเภอสุดท้ายก่อนที่เขา เอ่อสู่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ ให้เบิ่งครับรูปร่างและโครงสร้างนี่พอดีครับ ความแข็งแรงแข็งแกร่งโอ้นะครับนี่ <laughs> มีหมูมาเล่นน้ำ <laughs> ผมเลี้ยงหมาอยู่เขาได้กินหมาเขาเรียนมาหาผม <laughs> โอ้มากเลยล่ะ เนี่ยครับ เบิ่งความสวยงามครับโอเคเนาะก็หากสนใจจังใดก็โทรมาเด้อครับบริการส่งฟรีครับ เอ่อส่งฟรีนี่ในปริมณในหมายถึงว่าจังหวัดเลยนะครับต่างพื้นที่ก็ขอค่าน้ำมันนะครับในการเดินทางนิดหน่อยนะครับก็ดูแลลูกค้าทั่วประเทศครับ หลายๆจุดนี่ ผมไปส่งได้ครับผมก็ไปครับแต่ให้รถคอกไปบางที่ ก็อาจจะเป็นช่วงวันธรรมดาแต่วันเสาร์อาทิตย์นี่ผมผมจะไปเองครับบางทีไปเยี่ยมยามลูกค้าเนี่ยออกนอกพื้นที่เนี่ยเพราะว่าได้หาข้อมูลนะครับได้ สอบถามหลายๆอย่างกับลูกค้าเพราะเขาจะได้เอามาพัฒนานะครับ เครื่องมือเกษตรหลายๆด้านนะครับ ก็ตรงช่วงนี้ก็ นะครับ มาส่งลูกค้าสองสองสองชิ้นนะครับ อันนี้ชิ้นแรกลงเรียบร้อยแล้วใส่รถแล้ว อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เอาแขวนไว้ตรงอู่รถนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปต่อ เออจะไปจะไปจังหวัดอุบลอำเภอศรีเมืองใหม่ ไกลอยู่ครับไปบ่ายไปแล้วครับก็จะฮอด ก็ขึ้นแรงนี่สิกลับฮอดบ้านบ่ฮู้จักกี่ชั่วโมงเด้อ นะครับ ก็ หากสนใจยังไงก็ เอ่อโทรมาเด้อครับ สั่งได้ครับต้องการขนาดความกว้าง ความสูงขนาดใด บอกได้ครับตามตัวรถได้ ต้องการรับน้ำหนักประมาณใดราคาไหนคุยกันได้ครับทำตามสั่งลูกค้าเสมอครับ
ไปขายยันมากก็ดูหน่อย
โอเคครับ
ใส่ได้มันใส่ได้ทุกรุ่น
เออก็ใส่ได้ทุกรุ่นครับเนี่ยนะครับของยี่ห้อนี่ก็ใส่ได้ครับฟอร์ดฮอลแลนด์อะไรทำไมเดี๋ยวเบิดหูฟอร์ดก็ใส่ได้ด้วยนี่หูใหญ่ข้างในข้างนอกเนี่ยครับจะเป็นหูฟอร์ด เนี่ยครับ หูนี่จะเป็นหูฟอร์ดนะครับ หูฟอร์ด เอ็ม ยู เอ็ม ยู ไล่ตั้งแต่ สี่เก้าขึ้นไปนะครับ ของคูโบต้าที่เป็น เอ็ม ยู ครับ แต่ฟอร์ดนี่จะเป็นสลักใหญ่ใส่ได้ครับ เออมันมีสองสลักนี่มีสองรุ่นครับตระกูลตระกูลแทรกเตอร์นะครับตระกูล M ก็ตระกูล L นะครับ โอเคเนาะขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ